และส่งความโต้ตอบแบบทันทีสำหรับธุรกิจขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางที่ไม่ต้องใช้เซิร์ฟเอ มันเป็นเรื่องง่ายที่จะตั้งค่าและเพื่อนร่วมงานทั้งหมดของคุณแสดงขึ้นในรายชื่อผู้ใช้ทันทีหลัก อินเทอร์เฟซที่เรียบง่ายและใช้งานง่ายทำให้การสื่อสารได้เร็วขึ้น และด้วยการลากและวางการถ่ายโอนไฟล์ คุณสามารถส่งไฟล์และโฟลเดอร์ที่มีขนาดใดๆใน การสนทนาของผู้ใช้หลายคน พร้อมกับคุณสมบัติส่วนใหญ่ของรุ่นมาตรฐาน Windows นอกจากนี้ยัด ส่งข้อความออกอากาศหรือเริ่มต้นการสนทนากับสมาชิกทุกคนในกลุ่มใดๆอยู่เสมอเพียงไม่กี่ มอช่วยเหลือระยะไกลที่มีประสิทธิภาพที่ได้รับการพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีการแบ่งปันสอทอ และนอกจากนี้ถ้าคุณมีสิทธิ์ในการดูแลระบบบนคอมพิวเตอร์ที่คุณจำเป็นต้องเชื่อมต่อกับคุณนส และใช้งานอัตโนมัติของโปรแกรมประยุกต์และการตั้งค่าที่กำหนดเองในโดเมนขององค์กร การใช้งานและปรับใช้กับนโยบายกลุ่มไม่จำเป็นต้องใช้เซิร์ฟเวอร์หรือการเชื่อมต่ออินเทอร์ รองรับทุกประเภทของสภาพแวดล้อมบริการเทอร์มินอลจาก Citrix และ Microsoft เริ่มทดลองใช้ฟรี 30 วันของคุณวันนี้